สวัสดีครับ ตัวนี้ก็คืออะแดปเตอร์ชาร์จในรถนะครับ รุ่น QC ศูนย์ สาม จาก d-power นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กแต่สเปคแรงนะครับทุกคนชาร์จไฟได้แบบ สามสิบ วัตต์เลยนะครับ นี่เราไปดูตัวจริงกันเลยนะครับ เล็กจิ๋วแค่นี้เลยนะครับทุกคน ในความเล็กของเขานะครับ มีช่อง ยู เอส บี Type A นะครับ หนึ่ง ช่องเป็นการชาร์จแบบ Quick Charge สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี Type C ครับ เป็นแบบ พี ดี Fast Charge สามสิบ วัตต์นะครับ ใช้ได้ iPhone iPad MacBook แล้วก็ Android ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เขามีวงแหวนสำหรับช่วยดึงด้วยนะครับทุกคน เราไปลองเสียบกันนะครับ อันนี้ก็คือช่องจุดบุหรี่นะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ขนาดเล็ก รถยนต์ขนาดใหญ่ ตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ รถเก๋ง รถกระบะ รถบรรทุกอะไรทุกอย่างเลย เวลาเสียบแล้วก็ไม่กินพื้นที่แบบนี้ครับ เวลาจะถอดออกก็ง่ายๆครับ ดึงวงแหวนขึ้นนิดนึง แล้วก็ ดึงออกมาได้เลยครับ ชาร์จนะครับกับโทรศัพท์มือถือนะครับ วันนี้เรามี iPhone สิบห้า นะครับ มาทดลอง ก็ใช้ช่อง Type C ตรงนี้ได้เลยครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เสียบชาร์จ iPhone ครับ เนี่ย iPhone iPad Android ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ใครที่ใช้ Samsung นะครับ ชาร์จด่วนพิเศษตัวนี้ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเสียบชาร์จกับเครื่อง Android นะครับ เสียบกับเครื่อง Android นะครับ นี่หน้าจอขึ้นชาร์จด่วนแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเสียบช่อง ยู เอส บี Type A ช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ ก็ชาร์จด่วนทั้งคู่เลย แต่ช่อง Type C จะแรงกว่าด้วยกำลังไฟ สามสิบ วัตต์นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ อะแดปเตอร์ตัวเล็กๆ สวยๆ ชาร์จเร็วแบบนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ d-power รุ่น QC ศูนย์ สาม ครับ สวัสดีครับ